สวัสดีค่ะเบียร์นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าที่ติด CGM ไปเมื่อ สิบสี่ วันที่แล้วให้ฟังนะคะ CGM ที่เบียร์เลือกติดเนี่ยมันจะเป็นรุ่น Anytime จากแบรนด์ Yuwell นะคะ ก็จะเป็นรุ่นสีเขียวตรงนี้ที่ตั้งอยู่นั่นเองนะคะ ก็ความรู้สึกแรกที่ติดเลยเนี่ยคือในหัวตอนแรกคิดเลยว่ามันจะต้องเจ็บ เพราะว่ามันจะต้องมีสิ่งแปลกปลอมที่ต้องเจาะเข้าไปที่ใต้ผิวหนัง แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะไม่เจ็บเลยค่ะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ติดยากเลย จริงๆติดเองได้เลยค่ะ หลังจาก สิบสี่ วันที่ติดไปนะคะ ก็จริงๆใช้ชีวิตได้ปกติเลยอาบน้ำกินข้าวออกกำลังกายทำได้ปกติเลย แล้วก็สมมติว่าค่าน้ำตาลต่ำหรือน้ำตาลสูงนะคะแอปพลิเคชันเขาก็จะแสดงผลขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะซึ่งมันก็จะสะดวกมากๆเลยในการที่เราจะควบคุมอาหารการกิน แล้วก็การออกกำลังกายยกตัวอย่างนะคะเบียร์เป็นคนที่ cardio อยู่ที่ห้องว่าถ้าสมมติว่าน้ำตาลเราต่ำเกินไปมันก็จะเตือนเราเราก็จะสามารถควบคุมตัวเองได้ก่อนออกกำลังกายถ้าน้ำตาลมันต่ำอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรจะมี snack ก่อนออกกำลังกายสักสามสิบนาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนที่สองก็คือการควบคุมปริมาณน้ำตาลหรือว่าการกินนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะเบียร์ก็มีการควบคุมน้ำตาลอยู่นะคะไอตัว CGM เนี่ยเราก็เอาไว้ดูค่าแนวโน้มของน้ำตาลที่ร่างกายเราดูดซึมนั่นเองนะคะ เช่นเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยเขาก็จะบอกกราฟว่าหลังจากสองชั่วโมงอะน้ำตาลของอาหารชนิดนี้จะขึ้นประมาณนี้นะ ของหวานจะขึ้นประมาณนี้นะ เราก็จะได้ควบคุมปริมาณการกินของเราได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ ต่อมาในความ stable ของตัว CGM นะคะ ก็จริงๆแล้วมันก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เบียร์ไม่ได้ทานข้าวตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณบ่ายสามจริงๆตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าตัวเองอ่ะจะวูบแล้วพอมาเปิดค่าน้ำตาลดูอ่ะก็รู้สึกว่าอ่าน้ำตาลเรามันต่ำจริงๆ มันอยู่ที่ประมาณหกสิบเก้าประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างการตรวจค่าน้ำตาลกับ CGM กับการตรวจปลายนิ้วหรือว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีเหลื่อมล้ำกันบ้างนะคะ เพราะว่าไอตัวเจาะเลือดน้ำตาลหรือว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นการตรวจค่าน้ำตาลในเลือดโดยตรง แต่ถ้าเป็น CGM อะค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นการตรวจค่าน้ำตาล ก็คือค่าน้ำตาลใต้ชั้นผิวหนังจากเซลล์นะคะ มันก็จะทำให้เหลื่อมล้ำกันเองค่ะในส่วนของ impression นะคะ การติดก็จริงๆมันไม่ได้ติดยากอย่างที่แจ้งไว้ตอนแรกเนาะ การกินการนอนการออกกำลังกายการอาบน้ำอะไรไม่ได้ส่งผลเสียอะไรเลย ใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียอยู่แค่อย่างเดียวเลยที่รู้สึกว่าติดแล้วมันคัน เพราะว่ามันอยู่ในร่างกายเราใช่ป่ะ เราติดตรงนี้แล้วเราอาบน้ำบางทีน้ำมันเข้าไปหมักหมมกับตัวสติกเกอร์บ้างนะคะ วิธีแก้เลยก็คือเราอาจจะเปลี่ยนสติกเกอร์บ่อยๆหน่อย แต่สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วมันคันจริงๆนะคะ วิธีแก้เนี่ยเราไม่ควรเกาเนาะ ควรจะใช้แอลกอฮอล์ pad หรือว่าแอลกอฮอล์ที่มีที่บ้านเนี่ยทำความสะอาดเขานะคะ ไม่ควรเกาเพราะว่ามันจะทำให้ ผิวของเราอ่ะมันเป็นผื่นสำหรับวันนี้นะคะก็คือมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเบียร์เองเนาะที่สรุปตัวเจ้าตัว CGM คร่าวๆเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติม หรืออยากจะมาลองติด CGM แบบนี้นะคะ สามารถมาติดต่อได้ที่โชว์รูม elife นะคะ เดี๋ยวเบียร์ขึ้น contact ไว้ตรงนี้ให้ค่ะ